ทำไงเราจะเรียนรู้ ธรรมดาของร่างกายจิตใจได้ ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเกิน ขั้นแรกเลยรู้สึกตัวให้ได้ ถ้าใจเราล่องลอย ลงไปที่อื่น มีกายลืมกายมีใจลืมใจ ไม่สามารถเห็นกายเห็นใจตัวเองได้ เรียกว่าเห็นธรรมดาของกายของใจ งั้นต้องอันแรกนะต้องรู้สึกตัวไว้ อย่าปล่อยให้จิตใจล่องลอยไป จิตนะมีธรรมชาติไหลไปตามความเคยชิน จิตของเราเคยชินที่จะหลง ไม่ใช่เคยชินที่จะรู้สึกตัว หลงได้หกช่องนะหลงไปดู หลงไปฟังหลงไปดมกลิ่น หลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกาย หลงไปคิดนึกปรุงแต่งทางใจ หลงทางใจเกิดบ่อยที่สุด ใจลอย ทำไงจะไม่หลง ทำไม่ได้ จิตเป็นอนัตตา สั่งมันไม่ได้ว่าห้ามหลง นี่วิธีการจะทำยังไงดี ก็ต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องสังเกตจิต ถ้าเราไม่มีเครื่องสังเกตจิตนะจิตหนีไปเราก็ไม่รู้เรื่องอะ แต่ถ้าเรามี วิหารธรรมมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ ถ้าจิตมันหนีไปจากเครื่องอยู่ เราก็จะรู้ ถ้าไม่มีเครื่องอยู่เหมือนคนจรจัดนะ ก็ไปเรื่อยๆไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไร เหมือนหมาจรจัดไปเรื่อยๆ แล้วเราต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ เรียกว่ามีวิหารธรรม เราก็เลือกดู เครื่องอยู่แบบไหนที่เหมาะกับเราเอง ของหยาบที่สุดก็กาย ของละเอียดก็มีจิตกับธรรมะ จิตกับธรรมานุปัสสนา ละเอียด นี่ถ้าใจเรา สติสมาธิเรายังไม่แข็งแรง ใช้กายเป็นเครื่องอยู่ เช่นอยู่กับร่างกายที่หายใจออกร่างกายหายใจเข้า ร่างกายหายใจออกรู้สึก ร่างกายหายใจเข้ารู้สึก รู้สึกเรื่อยๆหรือร่างกายยืนเดินนั่งนอนคอยรู้สึก ไม่ต้องไปนั่งกำหนดนะยืนหนอนั่งหนออะไรเนี่ยไอ้นั่นหลงไปในความคิดง่าย นั่งอยู่ก็รู้สึกยืนอยู่ก็รู้สึก พระพุทธเจ้าท่านสอนง่ายๆนะ ภิกษุทั้งหลายยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ายืนอยู่ เดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินอยู่นะ นั่งอยู่นอนอยู่ก็รู้ชัด ร่างกาย มันยืนเดินนั่งนอน รู้สึกไป หรือจะดูร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งก็ได้ ร่างกายเรามันเคลื่อนไหวอยู่แทบตลอดเวลาแล้ว อย่างน้อยก็เคลื่อนบางส่วน อย่างเราหายใจเข้าหายใจออกนะท้องเราก็กระเพื่อมอะไร นี่ร่างกายก็เคลื่อนไหว หรือเราปวดเราเมื่อยเราก็ขยับตัว นี่ร่างกายก็เคลื่อนไหว ให้จิตมีเครื่องอยู่นะ แล้วก็ไม่ให้อยู่แบบเป็นคุกขังจิต ไม่ได้ห้าม เมื่อเราอยู่บ้านจะออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ออกจากบ้านไปแล้วสุดท้ายต้องกลับบ้าน จิตนี้เรามีเครื่องอยู่ จิตจะออกจากบ้านออกจากวิหารธรรมเครื่องอยู่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ออกไปแล้วถ้าเรามันมีเครื่องอยู่นะเดี๋ยวมันก็กลับมา ไม่จรจัดร่อนเร่ไร้ทิศทางไปเรื่อยๆ